สมการเพิ่มยอดขายของคุณบนโฆษณา Google Ads ถ้าหากว่าคุณหรือว่าองค์กรของคุณนะครับกำลังประสบปัญหากำไรแล้วก็ยอดขายจากช่องทางโฆษณาทั้ง Google แล้วก็ Facebook เนี่ยตกลงเรื่อยๆนะครับหรือว่าทำแล้วมันไม่ค่อยดีขึ้นเนี่ยวกๆวนๆอยู่กับยอดขายประมาณเดิมหรือว่าแย่ลงเนี่ยผมขอเรียนเชิญให้ท่านฟังคลิปนี้จนจบนะครับเพราะว่าคุณจะเข้าใจเลยว่าการเพิ่มยอดขายบนโฆษณา Google Ads เนี่ยมันช่างเรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาสุดๆนะครับแล้วคุณจะเห็นเลยว่าการเพิ่มยอดขายเนี่ยมันสามารถทำได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับมันใช้ช่องทางไหนใช้วิธีไหนได้บ้างแล้วพอทำแล้วเนี่ยยอดขาย ต่อสัปดาห์ต่อเดือนเนี่ยมันควรจะกลายเป็นสักเท่าไหร่ลองติดตามนะครับ ลองมาดูหน้าจอที่ผมเอาขึ้นไว้นี้นะครับ คำถามก็คือสมมุติว่าเราเนี่ยอยากได้ยอดขายสักเดือนละ1ล้านบาทนะครับคำถามก็คือว่ายอดขายเนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากสมการตัวแปรอะไรบ้างนะครับได้ยินคำว่าสมการคำว่าตัวแปรคนที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์เนี่ยอยากให้ลองฟังให้จบก่อนนะมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายจริงๆนะครับยอดขายเนี่ยมันก็มาจาก คลิก คูณอัตราการซื้อแล้วก็คูณยอดขายเฉลี่ยต่อบิลนะครับผมขยายความง่ายๆอย่างนี้ว่าสมมุติว่าเราเนี่ยมีคนคลิกเข้าเว็บเดือนละ 5,000 คลิกนะครับเดือนละ 5,000 คลิก และอัตราการซื้อของคนที่คลิกเข้าเว็บมาแล้วจะซื้อเนี่ยมีสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Let's say ว่ามีอยู่ที่ตัวเลข 1% นะครับที่เราทำได้ และยอดขายเฉลี่ยต่อบิลเนี่ยเป็นกี่บาทผมสมมุติละกันว่าเป็นประมาณสัก 10,000 บาทนะครับตัวเลขสมมุตินะฮะ อันนี้คือตัวเลขเฉลี่ยต่อเดือนนะครับดังนั้นเนี่ยสมการตรงนี้ 5,000 คลิกคูณ 1% เท่ากับ 50 คูณกับ 10,000 บาทก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 500,000 บาทนะครับอันเนี้ยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราทำจำนวนคลิกเฉลี่ยต่อเดือนได้ 5,000 คลิกอัตราการซื้อคือ 1% ยอดขายเฉลี่ยต่อบิลคือประมาณ 10,000 บาทเราก็จะได้ยอดขายต่อเดือนประมาณ 500,000 บาทนะครับเข้าใจง่ายใช่ไหมฮะทีนี้แหละคุณจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพอรู้อย่างเงี้ยแล้วมันมีประโยชน์อะไรนะครับเดี๋ยวลองฟังต่อไปก่อนนะคือเราจะเห็นเลยว่าการเพิ่มยอดขายมันทำง่ายมากนะครับประโยชน์ก็คือสมมุติคนมาถามผมว่าอาจารย์เบิร์ตครับถ้าอยากเพิ่มยอดขายบน Google Ads เนี่ย ผมต้องทำยังไงบ้างผมมีวิธียังไงบ้างนะครับผมก็บอกเลยว่าอ๋อง่ายมากเลยครับก็คือมี3วิธีที่ตรงไปตรงมาสุดๆวิธีที่1ก็คือ เพิ่มจำนวนคลิกถูกไหม เราก็เพิ่มจำนวนคลิกนะครับ ก็คือเพิ่มไอ้ตัวแปรที่1เนี่ยให้มันเยอะขึ้นนะครับเพิ่มจำนวนคลิกเช่นสมมุติเราเคยได้ 5,000 ต่อคลิกโทษ 5,000 คลิกต่อเดือนนะครับเราก็หาทางเพิ่มให้มันเป็น 10,000 คลิกต่อเดือนให้ได้นะครับ แล้วต่อให้อย่างอื่นเราเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะอัตราการซื้อเท่าเดิมยอดขายเฉลี่ยเท่าเดิมนะครับเราก็จะได้ยอดขายเนี่ย เป็น1ล้านบาทต่อเดือนละนะครับ เห็นไหมเราก็ได้ยอดขาย1ล้านบาทต่อเดือนละนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าอ๋อฟังตามมันก็เข้าใจง่ายนะแต่การเพิ่มจำนวนคลิกจาก 5,000 คลิกต่อเดือนเป็น 10,000 คลิกต่อเดือนเนี่ย มันมีวิธีไหนบ้างมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ มันมีหลายวิธีนะครับเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ฟังนะวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับก็คือการเพิ่มงบค่าโฆษณาใช่ไหมอันนี้เนี่ยเป็นวิธีที่เวลาเราคุยกับ support ของ Google นะครับหรือว่าเอเจนซี่ทำให้เราเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราบอกว่าอยากเพิ่มยอดนะครับเขาก็จะบอกว่าอะไรเขาก็จะบอกว่าให้เพิ่มงบนะครับซึ่งมันก็ถูกต้องไงเพราะว่าการเพิ่มงบอ่ะมันทำให้จำนวนคลิกเยอะขึ้นนะครับทีเนี้ยปัญหาก็คือบางคนเนี่ย เพิ่มงบโดยไม่เคยวัดผลมาก่อนนึกออกป่ะครับเพิ่มงบโดยที่ไม่เคยวัดผลมาก่อนนั่นหมายความว่าเงินที่เขาจะเพิ่มเข้าไปในการทำโฆษณาเนี่ยมันก็จะไปยังแคมเปญไปยังตัวโฆษณาไปยัง ad group นะครับไปยัง keyword ใน Google เนี่ยที่บางตัวมันอาจจะทำให้เราขาดทุนอยู่นะครับแต่เราก็ไปเพิ่มงบให้มัน นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าการเพิ่มงบของเราอ่ะเข้าไปอ่ะ ถ้าเราไม่ได้วัดผลมาก่อนเนี่ยมันจะทำให้ไออัตราการซื้อเนี่ยเฉลี่ยแล้วมันตกลงเพราะเราไปเพิ่มเงินในส่วนที่มันขายไม่ดีในส่วนที่มันทำลูกค้าให้เราเกิดยอดขายเนี่ยไม่ดี ในสัดส่วนที่เราควบคุมไม่ได้เพราะเราไม่เคยวัดผลอย่างเป็นรูปธรรมนะครับนั่นก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยพอเพิ่มงบแล้ว ยอดขายมันไม่เพิ่มตามนะครับเพิ่มงบ double ขึ้นไปแต่ยอดขายไม่ double ขึ้นไปตามหรือว่าบางทีขึ้นไปนิดเดียวเองหลายคนก็จะสับสนใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเหตุผลมันก็มาจากข้อนี้แหละก็คือเราเพิ่มงบคนเข้าเว็บเยอะขึ้นแต่ไอ อัตราการซื้อเนี่ยมันตกลงด้วยนะครับแต่ถ้าเราเพิ่มงบอย่างถูกต้องเพิ่มงบในตัวที่มันทำผลงานได้ดีล้วนๆนะครับ ไออัตราการซื้อตรงนี้มันก็จะยังดีอยู่ยอดขายแล้วมันก็จะเพิ่มในสัดส่วนที่สมเหตุสมผลกับเงินที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ นอกจากเพิ่มงบทำอะไรได้อีกนะมีอีกหลายวิธีนะก็คือสมมุติใครไม่เคยลงโฆษณา Google ลงแต่ Facebook อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ควรมาพิจารณาช่องทางโฆษณาบน Google นะครับใครเคยลงแต่โฆษณาในหน้าค้นหาใน Google Ads นะครับคุณก็อาจจะพิจารณาโฆษณาแบบ GDN แบบ Banner นะครับคุณก็อาจจะลองลงโฆษณาแบบ Remarketing ดูบ้างนะครับหรือว่าคุณก็อาจจะลองเพิ่ม keyword กลุ่มใหม่ๆคิด keyword ก็คือคำที่คนค้นหาแล้วจะเจอโฆษณาของเรานะครับลองเพิ่ม keyword กลุ่มใหม่ๆเพิ่ม keyword ที่ลองดูซิว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยบางทีเราอาจจะติดคำเรียกในคำศัพท์ที่เราคุ้นเคยเพราะเราเป็นคนขายเราขายมา5ปี10ปีแล้วเราก็เรียกอย่างเงี้ยมาตลอดนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยอาจจะใช้คำพูดอีกแบบผมยกตัวอย่างเช่น คนที่ขายสินค้าทีนึงเยอะๆอ่ะจะใช้คำว่าอะไรจะใช้คำว่าขายส่งใช่ไหมแต่ลูกค้าบางรายเขาพิมพ์ว่ายกโหลนะครับเพราะ ลูกค้าคนลงโฆษณาเนี่ย ซื้อ keyword ว่าขายส่งผ้าอ้อมผ้าอ้อมขายส่งนะครับแต่คนหาเนี่ยบางคนมันก็พิมพ์ว่าผ้าอ้อมยกโหลนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยมันมีอีกมากมายเลย keyword นะครับที่เราอาจจะพลาดไปแล้วกลุ่มนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นคนที่มีโอกาสซื้อเราสูงมากๆก็ได้นะครับ การเพิ่ม traffic เนี่ยมีอีกหลายวิธีมากนะไม่ว่าจะเป็นการปรับค่าคลิกให้ถูกลงนะครับการปรับค่าคลิกให้ถูกลงเนี่ย หมายถึงต่อคลิกนะสมมุติเรามีเงิน100บาทต่อวันนะครับเราเคยจ่ายอยู่คลิกละ2บาท วันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้50คลิกนึกออกไหมแต่ถ้าเรามีเงิน100บาทเหมือนเดิมเราไม่ได้เพิ่มงบเลยนะ เราเนี่ยทำให้คลิกเนี่ยจากคลิกละ2บาทเหลือคลิกละ1บาทได้ เราก็จะได้เพิ่มขึ้นจากวันละ50คลิกเป็นวันละ100คลิกนะครับ แล้วพอ ต่อวันน่ะ ยอดคลิกมันเยอะขึ้น ต่อเดือนมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเป็นทวีคูณนะครับต่อ3เดือน6เดือนต่อปีมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเป็นทวีคูณนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ทำ Google Ads เป็นเนี่ยก็จะขายดีขายดีมีความสุข happy นะครับคนที่ไม่เข้าใจนะครับทำผิดผิดถูกถูกทำงูปลาปลาเนี่ยก็จะแบบขายดีมั่งขาดทุนมั่งกำไรมั่งขาดทุนมั่งปิ่มปิ่มมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยการเพิ่มความรู้ความเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอันนี้คือ จุดที่1นะครับ กำลังมันเลยใช่ไหมครับต่อเลยนะครับจุดที่2ก็คือพอเรารู้อย่างเงี้ยถ้าเราอยากเพิ่มยอดขายอาจารย์เบิร์ตครับมันมีวิธีอะไรบ้างก็ตรงไปตรงมาซื่อๆทื่อๆเลยครับก็คือเราก็ต้องเพิ่มอัตราการซื้อถูกไหมครับ การเพิ่มอัตราการซื้อคืออะไรนะคือย้อนกลับไปนะสมมติว่าเราอะทำจำนวนคลิกได้เท่าเดิมเลยนะครับเราทำจำนวนคลิกได้เท่าเดิมแต่เราสามารถทำให้คนที่เข้าเว็บเรามาเท่าเดิมเนี่ยนะฮะ จากที่เข้ามา100คนเฉลี่ยแล้วจะซื้อ1คนเนี่ยก็คือ 1% ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นซื้อ1 2ซื้อเป็น 2% ได้นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้สมมติต่อให้ยอดขายเฉลี่ยต่อบิลประมาณเดิมด้วยแต่ยอดขายเราเนี่ยมันก็จะ double ขึ้นไปจาก 500,000 บาทต่อเดือนกลายเป็น1ล้านบาทต่อเดือนได้เหมือนกันโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มจำนวนคลิกเลยนะครับ แล้วคำถามคือเอ๊ะการเพิ่มอัตราการซื้อเนี่ยมีวิธีอะไรบ้างนะครับผมแปลอีกครั้งหนึ่งนะการเพิ่มอัตราการซื้อคือ จะทำยังไงให้คนที่เข้าเว็บเรามาเท่าเดิมมีอัตราการซื้อที่สูงขึ้นเคยเข้ามา100คนเคยซื้อ1คน เปลี่ยนจากซื้อ1คนเป็นซื้อ2คนทำยังไงได้บ้างนะครับ มีหลากหลายวิธีเลยวิธีแรกที่หลายคนอาจจะนึกถึงได้เร็วพร้อมๆผมก็คือการปรับปรุงหน้าเว็บไซต์หรือว่าสิ่งที่เรียกว่าหน้า landing page หรือบางคนก็เรียกหน้า sale page นะครับก็คือหน้าที่คนคลิกโฆษณาเข้าไปแล้วก็จะไปจอดใช่ไหม landing ก็จะเข้าไปจอดที่หน้านี้ ลูกค้าเราเนี่ยไปจอดที่หน้านี้เราก็จะอ่านสิ่งต่างๆแล้วก็จะพิจารณาแล้วก็จะตัดสินใจว่าจะทักเข้าไปคุยหรือไม่ทักเข้าไปคุยจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับจะกรอกข้อมูลให้เราหรือไม่กรอกอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยหน้า landing page เนี่ย จึงเป็นตัวสำคัญมากที่จะทำให้ conversion rate หรือว่าอัตราการซื้อของเราเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราลองเอาง่ายๆที่สุดเลยนะใครที่ขายไม่ดีอยู่บน Google นะครับ คุณวันนี้คุณลอง คิดซะว่า ลองหาที่เที่ยวก็ได้ ลองไป search ที่เที่ยวที่คุณอยากไปอะโรงแรมหัวหิน โรงแรมภูเก็ตอะไรเงี้ยนะ แล้วคุณก็เข้าไปในโฆษณาของใครก็ได้ต่อไปนี้ 1 Agoda 2 Booking.com นะครับ แล้วคุณลองเข้าไปแล้วคุณค่อยๆพิจารณาจุดต่างๆทุกรายละเอียดนะที่ Agoda กับ Booking.com เขาทำนะครับ แล้วลองจำลองตัวเองว่าเป็นคนที่อยากจองจริงๆนะครับ แล้วคุณค่อยๆดูไปนะ คุณจะเห็นว่าทุกจุดทุกรายละเอียดทุกองค์ประกอบต่างๆเนี่ยเขาบรรจงคิดมาอย่างดี แล้วมันทำงานกับจิตใต้สำนึกกับจิตวิทยา ในการเป็นเหยื่อการตลาดของเรามากนะครับ ยิ่งเรามีความต้องการอยู่แล้วจริงๆด้วย เราก็มาจริงๆคืออะไร คือมาจากการ search ไง คือคนที่ search เนี่ยใน Google อะแนวโน้มเขามีความต้องการจริงๆนะครับ แล้วมาเจอหน้า landing page ที่เป็นเสมือนนักขายที่เก่ง เป็นเซลแมนที่เก่งเนี่ยเขาก็จะปิดการขายให้เราได้แบบกระจุยกระจายนะครับ เทียบกับพนักงานขายที่ ขายไม่เก่ง พูดติดอ่างนะครับ พูดช้า นึกนานอะไรเงี้ย ก็คือเว็บโหลดช้า <laughs> หรือว่าพนักงานบางคนเนี่ย คุณเลือกดูนะ สมมติว่าคุณอยากจะไปซื้อของอะไรสักอย่าง แล้วเขาก็ เอาโบชัวประมาณแบบปึกนึงอ่ะยัดใส่มือคุณนะครับ แล้วก็บอกว่าเอาไปอ่านเองก็แล้วกันนะครับ มันก็เหมือนอะไร มันก็เหมือนกับหน้าเว็บใช่ไหมที่หลายคนเนี่ยก็ชอบทำนะก็แปะโปสเตอร์เข้าไปตึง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 นะครับ โดยที่ไม่ได้เรียบเรียงอะไรทั้งสิ้นเลยว่าควรจะลำดับการเสนอขายเนี่ยยังไงนะครับ ควรจะมีองค์ประกอบมี checklist อะไรบ้างที่จะทำให้อัตราการซื้อหรือว่า conversion rate เนี่ย มันสูงขึ้นโดยเฉลี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ลองดูนะ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งใช่ไหมในการเพิ่มอัตราการซื้อก็คือปรับปรุงหน้า landing page นะครับ นอกนั้นเนี่ยมันก็มีอีกหลายอย่างนะในรายละเอียดของหน้า landing page นี่แหละอาจจะเป็นเรื่องจัดโปรโมชั่นนู่นนี่นะครับ แต่ผมจะพูดในแง่ของ Google Ads อีกข้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นั่นก็คือการเลือก keyword ที่มีโอกาสซื้อสูงกว่ามาแทน keyword ที่มีโอกาสซื้อต่ำนะครับ keyword ที่มีโอกาสซื้อสูงกับ keyword ที่มีโอกาสซื้อต่ำเราจะแยกแยะ keyword 2กลุ่มนี้ยังไงนะครับ จริงๆมีทฤษฎีเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าผมให้ trick ง่ายๆนะครับ keyword ที่มีอัตราการซื้อสูงเนี่ย ก็มักจะเป็น keyword ที่มีความเฉพาะเจาะจง มีความยาวประมาณหนึ่ง2คำ3คำ4คำนะครับ ส่วน keyword ที่มีโอกาสซื้อต่ำเนี่ยก็มักจะเป็น keyword ที่พิมพ์อะไรกว้างๆพิมพ์อะไรที่เหมือนยังหาไอเดียอยู่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะซื้อดีหรือเปล่ายังขอเช็คราคาก่อนขอดูรีวิวก่อนอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย keyword กลุ่มนี้จะเป็น keyword ที่อัตราการซื้อต่ำส่วน keyword ที่อัตราการซื้อสูงเนี่ยมักจะเฉพาะเจาะจงหรืออาจจะมีบริบทของการซื้อนะครับอย่างเช่นเขาอาจจะพิมพ์เลยว่า ถ้าเป็นบริการเนี่ยเขาจะพิมพ์ว่ารับทำสมมุติเราจะซื้อ บริการทำเว็บใช่ไหมครับในฐานะลูกค้าเนี่ยถ้าเราอยากจะหาผู้จ้างเราก็จะพิมพ์ว่ารับทำ Website สมมุติเราจะจ้างทำบัญชีแล้วก็พิมพ์รับทำบัญชีนะครับดังนั้นถ้ามันมีคำว่ารับทำด้วยเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น keyword ที่มีโอกาสซื้อสูงละแต่ถ้าเราซื้อ keyword ประเภทแบบบัญชี งานบัญชี ทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคำว่ารับอย่างเงี้ยแสดงว่า เขาอาจจะไม่ได้หาผู้จ้างเขาอาจจะหาความรู้ในการทำบัญชีใช่ไหมครับอย่างเงี้ยก็คือกว้างนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยทุกอุตสาหกรรมนะครับผมเจอทุกธุรกิจมาหมดละเจอมาเป็นพันๆเคสละดังนั้นเนี่ยผมก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันใช้ทฤษฎีเดียวกันหมดเลยนะครับเพียงแต่แต่ละธุรกิจเนี่ยบริบทก็จะต่างกันนะครับอาหารเสริมเครื่องสำอางบริบทของ keyword ที่เป็นลักษณะที่คนซื้อง่ายเนี่ยก็จะอย่างหนึ่งนะครับอสังหาก็จะอย่างหนึ่งคลินิกเสริมความงามก็จะอย่างหนึ่งคอร์สเรียนก็จะอย่างหนึ่งนะครับเสื้อผ้าแฟชั่นเฟอร์นิเจอร์ก็จะอย่างหนึ่งแฟรนไชส์อะไรต่างๆประกอบอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับส่วนคำกว้างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันแล้วก็จะพิมพ์อะไรกว้างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งคือการเลือก keyword ที่มีโอกาสซื้อสูงกว่าเข้ามาแทน keyword ที่มีโอกาสซื้อต่ำนะครับมันก็จะทำให้จำนวนคลิกเนี่ยเราอาจจะได้เท่าเดิมเท่าเดือนที่แล้วเลยนะแต่ว่ายอดขายเราเยอะขึ้นแน่นอนนะครับรับประกันได้ นอกจากเพิ่ม keyword ผมให้ trick อีกอันหนึ่งก็คือ การเพิ่ม negative keyword นะครับหรือว่าคำหลักเชิงลบ negative keyword ก็คือคำที่เราใส่เข้าไปแล้วเรากำลังจะบอก Google ว่าเฮ้ยถ้าคนพิมพ์คำนี้ติดมาด้วยอ่ะเราไม่เอาเขานะเราไม่อยากได้คนกลุ่มนี้เลยนะไม่ต้องมาเปลืองเงินคลิกเรานะครับ ถ้า เดิมที สมมุติว่า เราขายของแพงสมมุติเราขายคอนโดแพงหน่อยบ้านแพงหน่อยเสื้อผ้าแพงหน่อยนะครับ แล้วถ้าคนพิมพ์ว่าเสื้อผ้าราคาถูกคอนโดถูกๆคอนโด หลักแสนอะไรเงี้ยนะครับหรือว่า คอร์สเรียนฟรีอะไรเงี้ยแต่เราเป็นคอร์สเสียเงินใช่ไหม สิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราควรจะใส่ negative keyword ไอ้คำที่เราไม่อยากได้ลูกค้ากลุ่มเหล่านั้นนะใส่เข้าไปนะครับเช่นคำว่าฟรีคำว่าราคาถูกนะครับเป็นต้น มันก็จะทำให้คนที่ เคยคลิกเข้ามาเดือนที่แล้วอาจจะเป็น 5,000 คลิกเนี่ย มันก็จะมีคนที่หามาด้วยคำเหล่านั้นนะติดมาด้วยถูกปะ แต่ถ้าเดือนต่อมา 5,000 คลิกเท่าเดิมนะแต่ไม่มีคนกลุ่มนั้นที่ผิดกลุ่มลูกค้าเราเลยอ่ะคลิกเข้ามาแล้วอ่ะ เราก็ได้ 5,000 คลิกเหมือนเดิมก็จริงแต่นี่ครับอัตราการคลิกโทษอัตราการซื้อเราเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่ามันตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปคนที่ใช่เข้ามาในเว็บเรามากขึ้นอัตราการซื้อมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับมีอีกหลายเทคนิคมากๆนะที่ทำให้ conversion rate หรือว่าอัตราการซื้อเนี่ยสูงขึ้นได้นะครับแต่ว่านี้พอเป็นตัวอย่างให้พอเห็นภาพนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดเราอยากเพิ่มยอดขายเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ต้องเลือกใช่ไหมว่าจะเพิ่มตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งนะครับเราทำให้มันดีขึ้นทั้งหมดพร้อมกันนะยอดขายแล้วมันก็จะดีเลิศเลอประเสริฐศรี happy มีความสุขมากนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูข้อที่3นะก็คือการเพิ่มยอดขายเฉลี่ยต่อบิลนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่เราจะเพิ่มยอดขายได้ก็คือสมมุติเนี่ยเราเนี่ยโอ้ได้ 5,000 คลิกเหมือนเดิมแหละเหมือนเดือนที่แล้วเลยไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยนะครับซึ่งจริงควรทำนะ อัตราการซื้อก็เท่าเดิมนะครับ landing page ไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย keyword ก็ไม่เคยคิดเอาใหม่นะครับไม่เคยวัดผลไม่เคยแบบโยกเงินไปตัวที่มันได้ผลเยอะขึ้นแต่ปรากฏว่าเราเนี่ยมี sense เรื่องการตลาดดีมากนะครับเราสามารถทำให้ ยอดขายเฉลี่ยต่อบิลคนเดินเข้าร้านปกติเนี่ยซื้อ 1% อย่างเงี้ยแหละแต่ซื้อทีอ่ะ10,000 บาทนะเปลี่ยนมาเป็นซื้อ 20,000 บาทได้ เฉลี่ยต่อบิลนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้อะยอดขายเรามันก็จะ double จาก 500,000 บาทเป็น1ล้านบาทต่อเดือนเหมือนกับข้อ1และข้อ2นั่นเองนะครับ เข้าใจได้ไม่ยากใช่ไหมฮะ ข้อ3ก็คือเพิ่มยอดขายเฉลี่ยต่อบิลทีนี้การเพิ่มยอดขายเฉลี่ยต่อบิลเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้างนะครับจริงๆมันมีหลายวิธีมากเลยแล้วก็หลายคนเนี่ยที่ทำการตลาดออนไลน์เนี่ย อาจจะไปเหมือนกับว่า ไปจุกจิกกับเรื่องค่า ad ถูกแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปจุกจิกกับเรื่องเทคนิค การแบบปรับปรุงโฆษณาปรับปรุงค่า ad ซึ่งมันก็สำคัญนะแต่ว่าหลายคนเนี่ยมองข้ามเรื่องพื้นๆเรื่องการขายแบบ basic ไปนะครับก็คือการเพิ่มยอดขายเฉลี่ยต่อบิลผมยกตัวอย่างกลยุทธ์ที่1นะครับผมตั้งชื่อว่ากลยุทธ์แคปหมู <laughs> กลยุทธ์แคปหมูเนี่ยฟังชื่อน่าจะพอเดาได้แล้วหมายถึงอะไรนะครับก็คือ สมมติเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับวันหนึ่งสมมติเขาขายได้500ชามอยู่แล้วใช่ไหมเป็นเงินเท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าเขาขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมเขาก็ได้ยอดขายเฉลี่ยเหมือนเดิมแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยก็เห็นว่าเอ้ยลองเอาแคบหมูมาวางที่โต๊ะทุกโต๊ะดีกว่านะครับแล้วลูกค้าเนี่ยสมมุติว่าเคยซื้อ500ชามอาจจะมีสัก 20% ซื้อแคบหมูกินด้วยนะครับยอดขายเฉลี่ยต่อ บิลเขาอะก็จะเพิ่มขึ้นมาละใช่ไหมครับแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้างั้นนะเอาเครื่องดื่มอะไรอร่อยอร่อยกาแฟเย็นอะไรอย่างเงี้ย น้ำอะไรน่ากินน่ากินมาขายด้วยดีกว่านะครับบางคนอาจจะแบบเอาเบียร์เอาแอลกอฮอล์อะไรมาขายด้วยนะครับยอดขายเฉลี่ยต่อบิลมันก็สูงขึ้นได้ใช่ไหมครับเอามีขนมมีนู่นนี่มีของแบบให้ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับคุณลองเข้าไปในอเมซอนแต่ก่อนเราก็ซื้อแต่กาแฟใช่ไหมสักพักก็เริ่มมีเป็นขนมกรุบกรอบอะไรแบบโอ้โหหลากหลายเลยสักพักเริ่มมีของพรีเมียมนะครับมีแก้วมีนู่นมีกล่องนู่นนี่นะครับไอ้พวกนี้ก็คือเขาเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มยอดขายเฉลี่ยต่อบิลนะครับก็คือลองดูว่า ลูกค้าที่ซื้อสินค้าของเรามาเนี่ย เขาน่าจะมีแนวโน้มซื้ออะไรต่อเนื่องได้อีกนะครับสิ่งนี้เขาเรียกว่าการ cross selling นะครับก็คือขายอะไรพ่วงไปด้วยนะครับ ขายกล้องก็ ขายกระเป๋ากล้องไปด้วยก็ขายแบตเตอรี่สำรองไปด้วยนะครับแบตสำรองขายไอ้ไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้องอะไรพ่วงไปด้วยขายเลนส์ไปด้วยใช่ไหมครับหรือว่าสมมติ ขายโซฟานะครับแต่ก่อนเนี่ยผมเคยหุ้นกับพี่ท่านหนึ่งทำร้านโซฟานะขายโซฟา คนซื้อโซฟาเสร็จ เอ้ยมันก็ต้องมีโต๊ะกลางปะซื้อโซฟาก็ต้องมีโต๊ะกลางนะครับ มีโต๊ะกลางเสร็จก็ต้องมีพรมหน้าโซฟา แล้วก็ต้องมีรูปแปะข้างหลังโซฟา แล้วก็ต้องมีไอ้ตู้ข้างโซฟาโต๊ะข้างโซฟาแล้วก็ต้องมีโคมไฟนะครับเอ้ยคนจะซื้อโซฟาเข้าบ้านเดี๋ยวก็ต้องมีเตียงมีเตียงมีผ้าปูที่นอนมีเสื่อมีนู่นมีนี่นะครับ จากเดิมยอดขายเฉลี่ยต่อบิลอาจจะได้เท่านี้บาท พอเราเอานู่นนี่มาขายพ่วงเยอะขึ้นเยอะขึ้นน่ะยอดขายเฉลี่ยต่อบิลมันก็จะเยอะขึ้นทำ ad เหมือนเดิมมันก็จะคุ้มค่ามากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกหลายเทคนิคนะอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างแบรนด์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำแบรนด์ของเราให้น่าเชื่อถือมีคุณค่าเนี่ยเราก็จะอัพราคาสินค้าหรือบริการของตัวเองได้นะครับเหล่านี้ก็คือการเพิ่มยอดขายเฉลี่ยต่อบิลให้ยอดขายเราโดยรวมเนี่ยมันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นไงครับเห็นภาพชัดเจนเลยไหมครับว่าพอเราเข้าใจสมการเพิ่มยอดขายบน Google Ads เนี่ยนะครับ เราจะเห็นแสงสว่างชัดเจนเลยว่าการเพิ่มยอดขายบน Google นะครับมันช่างเป็นรูปธรรมเหลือเกินอยากจะเพิ่มยอดขายใช่ไหมเพิ่ม3ตัวแปร 1 ตัวแปรที่ 1 ก็มีวิธี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวแปรที่ 2 ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 คือแล้วถ้าเราทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยยอดขายมันจะเป็นยังไงมันก็จะดีขึ้นอย่างมากแน่นอนนะครับกำไรเราก็จะดีตามไปด้วยนะครับไม่ใช่แค่ยอดขายอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมย้ำก่อนหลายๆท่านว่า หลายคนชอบมองว่า Google Ads ยากนะครับ ซึ่งมันยากหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันอยู่ที่คุณงมเองหรือเปล่าด้วย ถ้าคุณงมเองณวันนี้ผมว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าระบบเนี่ยมันมีการปรับปรุงมาเป็นเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ มันก็มีฟีเจอร์อะไรค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยเราในฐานะมือใหม่ ถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรเลย แล้วเราต้องแบบเข้าไปเผชิญโลกคนเดียวเนี่ย มันก็ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกว่ามันยาก เพราะว่าฟีเจอร์มันเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เชิญชวนนะ ถ้าใครที่อยากจะมาย่นระยะเวลาความสำเร็จนะครับ แล้วก็ทำ Google Ads ให้ถูกทางลงทุนกับ Google Ads ลงทุนกับความรู้ก่อนที่จะลงทุนกับ Google Ads เนี่ยเพื่อให้ยอดขายเรามันดีขึ้นแบบยั่งยืนนะฮะ ก็เรียนเชิญที่คอร์ส Google Ads Expert Workshop and Clinic ของผมนะครับ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยรับประกันว่าไม่เกิน 1 เดือนเนี่ยคุณควรจะได้ค่าเรียนคืน อันนี้เนี่ยพูดกันอย่างแบบ เกรงใจแล้วนะ คือหลายท่านเนี่ยภายในสัปดาห์เดียวเนี่ยก็ควรจะเริ่มเห็นผลแล้วก็ได้ค่าเรียนคืนแล้วนะครับ บางท่านถ้าทำได้เร็วเนี่ยวัน 2 วันก็จะเริ่ม เห็นผลแล้วก็ได้ค่าเรียนคืนแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่าคอร์ส 20,000 กว่าเนี่ยมันขายของวัน 2 วัน หรือบางคนขายของครึ่งวันนะครับ ขายของ 3 ชั่วโมง ถ้าทำอย่างถูกต้องนะ มันก็ได้ค่าเรียนคืนละนะครับ เรียกว่า เรียนเรื่อง หาเงินทำการตลาดเนี่ย ถ้าเรียนถูกทางนะ แล้วเอาไปทำนะ ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วไม่ไปทำนะ ถ้าเรียนแล้วเอาไปทำนะครับ ยังไงมันคุ้มอยู่แล้วนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ถ้าอยากมาเรียนด้วยกันทำการบ้านแล้วก็ให้ผมตรวจการบ้าน ก็เจอกันในคลาสนะครับ สวัสดีครับ